มาถึงทิปที่ 5 นะคะ ในหนังสือ The Little Book of Talent นะคะ 52 tips for improving skills นะคะ เป็นข้อแนะนำ 52 คำแนะนำที่จะทำให้ทุกทักษะที่เราอยากฝึกเจ๋งขึ้นเขียนโดยคุณ Daniel Coyle นะคะ ทิปที่ 5 นะคะ เขาพูดว่า be willing to be stupid ก็คือให้เต็มใจที่จะดูโง่นั่นเองนะคะ ฟังแล้วดูเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายเนอะแหมดูโง่มันเป็นเรื่องธรรมชาติของเราอยู่แล้ว แต่เอาจริงๆเหอะ พวกเราอะค่ะมีอีโก้อยู่สูงพอสมควรเลยแหละ เราไม่ชอบดูโง่ต่อหน้าคนอื่น แต่ในที่นี้ค่ะ มันเจ๋งตรงที่ว่าใช่เราไม่ได้อยากดูโง่ แต่ถ้าตั้งใจที่จะดูโง่ล่ะ เต็มใจที่จะดูโง่ เพราะมันคือขั้นตอนของการฝึกฝนนะในอันนี้นะคะเขายกตัวอย่างนักฮอกกี้คนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าเวนเกรตสกี้นะคะเวนเกรตสกี้เนี่ยหลายครั้งเลยที่เพื่อนๆในทีมจะเห็นเขาหัวล้มหัวที่เหมือนแบบเด็กเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ ถามว่าเขาอยู่ดีๆไม่เก่งเหรอ เปล่า สิ่งที่เราเห็นเขาล้มน่ะเป็นเพราะว่าเขาฝึก skill ใหม่เสมอค่ะ เขาจะพาตัวเองไปถึงจุดฝรั่งเขาเรียกว่า sweet spot sweet spot แปลว่าจุดหวาน จุดหวานแปลว่าถ้าสำหรับครูคือ101นะคะ101%ที่จะทำให้เราเนี่ยขยายความสามารถของเราออกไป ไปฝึกอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยลอง ธรรมชาติของมนุษย์นะคะ ต้องเข้าใจการทำงานของสมอง connection ของสมองมนุษย์เนี่ยมันเกิดจากการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สมองเราจะรู้สึกอึดอัดมากเลย ธรรมชาติของมนุษย์จะไม่ชอบอะไรที่อึดอัด ไม่ชอบอะไรที่เราไม่รู้ใช่ไหมแล้วพอเราอึดอัดซ้ำๆเข้าซ้ำๆเข้าซ้ำๆเข้า สมองมันไม่ชอบมันทำไง มันก็จะรีบเรียนรู้ให้เร็วที่สุด เพื่อให้เราอะทำมันให้ได้เพื่อที่สมองจะได้ชอบ เหมือนที่ครูเคยยกตัวอย่างให้ฟังว่าเวลาเราขับรถถูกไหมคะเวลาเราขับรถแรกๆโอ้โหตายแล้วฟังก์ชันเยอะเหลือเกินซ้ายขวาหน้าหลังเหยียบคันเร่งเหยียบเบรกโอ้โหหลายฟังก์ชันมากสมองมันงงโอ้โหมันหลายเรื่องใช่ไหมขับไปรถหยุดรถกระตุก แต่พอเราทำมันซ้ำๆจุดนี้เขาเรียกว่า sweet spot sweet spot คือจุดที่ไม่ยากเกินไป แต่ไม่ง่ายซะจนไม่ต้องทำมาหากินอะไรเลยนึกออกไหมบางคนมันทำอะไรที่มัน comfort มันง่ายๆ มันก็ไม่มีการพัฒนา แต่ก็ต้องไม่ยากจนเรารู้สึกท้อ มันจะเป็นจุดเนี้ยที่เราต้องหาให้เจอเขาเรียกจุดฝืนนิดๆหรือ101%นะคะพอเราเจอไอ้จุด sweet spot เนี่ยนะคะให้เราทำมัน ขับรถนี่ก็ถือว่าเป็น sweet spot นะก็คือไม่ได้ยากเกินไป แต่ก็ไม่ได้ง่ายซะจนที่แบบโอ้ยใครทำได้หมายถึงสำหรับคนที่เพิ่งฝึกนะคะ ฉะนั้นพอเราเริ่มฝึกเนี่ยสมองมันจะเครียดเพราะมันไม่รู้ พอมันไม่รู้มันจะตื่นตัวและพร้อมที่จะทำงานเลย ถ้าคุณทำซ้ำ นี่พอคุณทำซ้ำทำซ้ำปุ๊บสมองมันจะรีบเรียนรู้ให้เร็วที่สุดนะมีคำหนึ่งที่เขาเขียนขึ้นมาเขาบอกว่า Reaching, failing and yes, looking stupid ก็คือให้เรา reaching คือเอื้อมมือคว้าที่กำลังจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วเราก็จะล้มเหลว และแน่นอนมันดู stupid มากๆ Feeling stupid is no fun เขาบอกว่าการดู stupid มันไม่ใช่เรื่องสนุกหรอก แต่ willing คือความเต็มใจที่จะดู stupid หรือดูโง่ ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันจะเป็นเรื่องที่เราอะค่ะบอกตัวเองเลยว่า ฉันรับความเสี่ยง เสี่ยงอะไรคะ เสี่ยงที่จะทำผิดเลย อันนี้คือการตั้งใจต่างกันนะ คือเวลาเราทำอะไรเผลอๆแล้วพลาดแล้วไม่ได้ตั้งใจบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูโง่จังอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งใจว่าเฮ้ยเนี่ยฉันจะโง่หรือฉันจะผิดเลย ตรงนี้คือเราเตรียมใจไว้แล้ว เราจะไม่เรียกมันว่า โง่ดีกว่า เราเรียกเนี่ยในนี้ครูชอบคำนี้เขาเขียนบอกว่าเป็น productive mistakes เป็นความผิดพลาดที่สร้างสรรค์นะเป็นความผิดพลาดเพื่อการสร้างสรรค์นะคะเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสมองของเราเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราสร้าง mistake หรือสร้างความผิดพลาดขึ้นมานะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเราสร้างด้วยความตั้งใจ สมองเราจะเติบโตนะแล้วสร้าง connection ใหม่ เพื่อให้เราทำมันให้ได้ แล้วมันก็จะเริ่มจำความ connection เนี้ย หรือที่เราเรียกว่า skill นั่นเองนะคะแล้วมันก็จะค่อยๆพัฒนาไปโอเคไหมคะฉะนั้นในสิ่งที่เวลาเราจะฝึก เขายกตัวอย่างมาอย่างเช่นโรงเรียน ดนตรีแห่งหนึ่งนะคะ เขาเนี่ยเวลาจะฝึกเนี่ยเขาจะให้เด็กฝึกในจุดที่แปลกๆให้ทำอะไรที่แบบมันไม่ได้แบบออกมาแล้วต้องสวยตลอดเท่ตลอดดนตรีเขาให้ฝึก บางทีเราอาจจะผ่านไปที่โรงเรียนแถวนี้แล้วจะได้ยินเพลงเดิมเลยนะแต่เล่นเร็วแบบสุดชีวิตเลยสมมุติเราเคยร้องเพลงอะไรเดีย Happy Birthday อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ Happy Birthday เขา Happy Birthday to you Happy Birthday to you อย่างนี้เลยนะคะ และอีกบางครั้งเขาก็จะทำให้มันช้าแบบ Happy Birthday คือช้าเหมือนเสียงปลาวาฬอย่างนั้นเลยค่ะ เวลาที่เขาทำอย่างนี้เพื่ออะไร เขาสามารถถ้าช้าๆเขาก็จะสามารถได้ยินความผิดพลาดทุกกระเบียดนิ้วของการเล่นได้เลยในขณะที่ทำเร็วระหว่างทางเขาอาจจะสร้างสรรค์ดนตรีในแบบใหม่ขึ้นมาก็ได้ นึกออกไหมคะเวลาเราต้องการฝึก skill อะไรก็ตามให้พาตัวเองค่ะไปถึงจุดนี้ไอ้จุด sweet spot หรือจุด101เนี่ยที่มันแบบ ไม่เป็นธรรมชาติอย่างครูอ่ะเวลาครูฝึกนักเรียนการแสดงสิ่งที่ครูจะไม่ให้เด็กทำเลยคืออย่าอ่านบท อ่านแบบไหนแล้วซ้อมแบบนั้นห้ามเด็ดขาดอันนั้นถือว่าคุณไม่ได้ซ้อมถือว่าคุณไม่ได้ทำ skill อะไรให้มันเกิดขึ้นเลยการจำบทของคุณก็จะเป็นการจำบทแบบท่องจำนะคะครูจะให้เขาเล่นแบบสมมติบทเศร้าครูให้เล่นตลก บทตลกครูให้เล่นเศร้า นะบทที่จะต้องนั่งพูดครูให้ยืนพูดบางบทครูให้ถึงขั้นว่ากระโดดไปพูดไปหรือกลิ้งไปบนพื้นแล้วก็พูดบทไป เพื่อให้เขาค่ะขยายขอบเขตของเขาฉะนั้นเวลาที่เขาจะพูดบทเช่นสมมติเขาบอกว่า ฉันเคยเกิดที่บ้านหลังเนี้ย แล้วแม่ก็เคยบอกฉันว่า คนที่โชคดีก็จะขึ้นสวรรค์ คนที่โชคร้ายเมื่อตายไปก็จะไป ตกนรก อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติ dialogue เป็นประมาณนี้นะคะ คนส่วนใหญ่พอได้ dialogue ปุ๊บก็จะเล่นแบบ ฉันเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วแม่ก็บอกฉันว่านึกออกไหมคะเขาก็จะซ้อมเป็นเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบเนี้ยแล้วพอไปเล่น ฉันเคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ แล้วแม่ก็บอกฉันว่าแล้วก็พูดเป็น pattern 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 ไม่เอาเลยค่ะ ถ้าครูจะพัฒนา skill ของนักแสดง ครูจะให้เขานอนที่พื้นเลยหรืออาจจะเอาขาขึ้นมาแล้วอาจจะให้พูดแบบ เนี่ยเคยอยู่บ้านหลังเนี้ย แล้วแม่ก็เคยเล่าให้ฟังแบบเนี้ย อีกครั้งหนึ่งอาจจะให้แบบเคยอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ แล้วแม่เคยเล่าให้ฟัง อีกอันนึงครูอาจจะให้แบบ ฉันเคยอยู่ในบ้านหลังเนี้ย แล้วแม่ก็เล่าให้ฉันฟังว่า นึกออกไหมคะ ระหว่างทางเนี่ยเราจะชินกับบท แต่มากไปกว่านั้นคือเราจะสามารถขยายศักยภาพ แล้วก็เจอสิ่งดีๆ ในระหว่างทางได้อีก เฮ้ยพูดนิ่ง ๆ แล้วเรารู้สึก connect รู้สึกอินมากกว่า เออแล้วเอ้ยโหมันตรงข้ามกับสิ่งที่เราคิดไว้ในหัวเลยนึกออกไหมคะนั้นมันคือการตามหาค่ะ เวลาที่คุณฝึก skill อะไรก็ตาม ลองพาตัวเองไปอีกนิดนึงอะเหมือนเพื่อนครูเป็นนักว่ายน้ำเงี้ย เป็นนักว่ายน้ำทีมชาติ เวลาฝึกเขาก็เอาถุงทรายมาผูกขาไว้แล้วเขาก็ว่าย นี่เขาเรียกว่าเป็น sweet spot ของเขา เป็นการฝึกที่ให้มันยากขึ้นไป อีกระดับหนึ่งเพื่อให้สมองของเขาเนี่ยมันทำงานกับการความทรงจำกับกล้ามเนื้อเห็นไหมฮะในเนี้ยเขาบอกว่า ไม่ใช่แค่ตามโรงเรียนต่างๆนะแม้กระทั่งบริษัท อย่างบริษัทอย่าง Google เขาบอกว่า เขา offer นะคะคือยื่นให้พนักงานทุกคนนะคะ 20%ของเวลางาน 20%ของเวลางานนะคะ ให้คนเหล่านี้เช่น วิศวกรรม วิศวกรทั้งหลายเนี่ยนะคะ ไปเอาเวลาไปใช้กับเรื่องส่วนตัวกับ passion หรือโปรเจกต์ที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติ นึกออกไหมคะ เช่น อยากทำอันนี้จังเลย อยากทำอันนี้จังเลย ฉันให้เวลาเธอ 20%ไปพัฒนาโปรเจกต์นี้เลย เขาบอกว่าเพราะว่าการที่ให้ไปทำสิ่งนี้มันจะไปทำให้เขาได้ไปเผชิญกับสิ่งที่ไม่ต้องกลัวผิด ไม่ต้องกลัวโง่ ไม่ต้องกลัวล้มเหลว ไม่ต้องแบกอะไรไว้เลย ฉันให้เวลาเธอเลย เธอไปโง่ซะให้เต็มที่ ไปผิดซะให้เต็มที่ ที่เมืองนอกนะคะ หลายบริษัทมาก sign contract นะคะ คือทำสัญญากับลูกน้องก่อนเข้าที่ทำงานเลยนะ ในสัญญาเขาเขียนว่าไงรู้ไหม เขาบอกว่า ฉันสัญญาว่าจะเสี่ยง และจะสร้างความผิดพลาด เจ๋งไหม เขาบอกเลยนะ เขาบอกว่าใน have employees sign a contract affirming that they will take risk And make mistakes คือเธอต้องสัญญากับฉันนะว่าเธอต้องกล้าเสี่ยง แล้วเธอต้องกล้าที่จะสร้าง คือเธอต้องกล้าที่จะผิดอ่ะ คือบางคนฟังแล้วบอกโอ้โหลูกน้องหนูไม่ต้องทรายเลยค่ะ มันผิดทุกวันค่ะ ต่างกันนะคะ ไอคนที่มันผิดเพราะว่ามันผิดเนี่ยกับคนที่ฉันตั้งใจที่จะผิดเนี่ยการเรียนรู้ของสมองไม่เหมือนกันนะคะ ลักษณะการทำงานของ การ connection หรือการเชื่อมโยงของสมองไม่เหมือนกันฉะนั้นเราลองอนุญาตนะคะไม่ว่าตัวเราเองหรือคนรอบตัวเราลองอนุญาตให้เขาลองผิดลูกเนี่ยก็เช่นกันถ้าอยากให้เขาพัฒนา skill อะไรก็ตาม ลองบอกลองดูสิลูกหนูลองไปลองดูสินะคะตราบเท่าที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำร้ายร่างกายเขาถึงแก่ชีวิตหรือเจ็บป่วยหนักหนา ให้เขาไปลองเถอะค่ะเพราะทุกครั้งที่เกิดการลองครูยกตัวอย่างนะคะ ครูจำไม่ได้ว่าครูเคยยกตัวอย่างในคลิปก่อนๆไปหรือเปล่า เพื่อนของครูค่ะ ลูกของเขาเด็กตัวเล็กๆเนี่ยหัดเดินกระตอกกระแตกกระตอกกระแตกกระตอกกระแตกแล้วเดินไปชนกระจกโป้งเข้าไป พอทันทีที่เขาเดินชนกระจกปุ๊บเขาหันไปมองพ่อเขาเลยพ่อเขาบอก ก็ระวังลูกแล้วพ่อเขาก็กินไม่สนใจไอ้เจ้าเด็กคนนี้ค่ะ เชื่อไหมคะว่า skill ของการเดินและระมัดระวังเกิดขึ้นทันที เพราะหลังจากนั้นไม่นานค่ะเขาเดินเข้าไปใกล้กระจกอันเดิมที่เขาเพิ่งชนไป แต่เขาไม่ได้เข้าไปแบบเดิมแล้ว เขาเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ เดินแบบเอามือกันไว้เลย เดินเข้าไปแบบนี้เด็กนะ2 ขวบ3 ขวบคือไม่ใช่3 ขวบแน่ๆประมาณ2 ขวบหรือ1 ขวบเกือบ2 ขวบช่วงหัดเดินต่อแตะค่ะ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งพอใกล้ๆที่จุดเคยชน เอามือกันไว้แล้ว นั่นแปลว่าสมองกำลังทำอะไรคะ เรียนรู้ ใช่ไหมงั้นถ้าวันนี้คุณอยากให้ตัวคุณ ลูกคุณ ลูกน้องคุณ เกิดพัฒนาในเรื่องอะไรก็ตาม จงอนุญาตค่ะให้เขาทำผิดด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่ว่าตั้งใจทำผิดนะคะ ตั้งใจที่จะกล้าเสี่ยง แล้วก็โอเค เต็มใจที่จะยอมพลาดบ้างนะคะ ในนี้เขาเขียนเลยว่าอย่างบริษัท Living Social The Washington DC E-commerce Company นะคะ ได้ ตั้งกฎ ไว้เลยว่าใน1อาทิตย์อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้ง พนักงานทุกคนจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอกลัว กฎของเขาอย่างนี้นะคะ เธอต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจ1อาทิตย์ต้องมี1วัน แล้วเอามา report เลย เพราะทุกครั้งที่ตัดสินใจปุ๊บ skill เกิดทันทีค่ะ ลองดูวันนี้เลยค่ะ อย่าให้ตัวเองอยู่ใน comfort zone จำที่ครูบอกได้ไหมคะ comfort zone คือ คุกนะถ้าเราอยากจะแหกคุก แหกด้วยตัวเองในวันนี้ โดยการตั้งจิตตั้งใจไว้เลยว่า ฉันเต็มใจที่จะ พลาดได้ โดยการเลือกที่จะตัดสินใจในเรื่องที่อาจจะยาก แล้วก็อึดอัดสักเล็กน้อย ลองนึกมาหนึ่งเรื่องค่ะ ว่าจะเรื่องอะไรดี เดี๋ยวขอครูขอคิดมั่ง วันนี้ครูจะฝึก skill ตัวครูในเรื่องของการสอนเหรอ ครู เดี๋ยวครูจะฝึก skill ในเรื่องของการหาเรื่องใหม่ๆมาเล่ามั่ง เดี๋ยววันนี้ครูจะลองไป search หาข้อมูล story ดีๆเพื่อที่จะเอามาฝึกในการสอนเล่าเรื่อง คุณล่ะคะคุณจะขยายจุดในการพัฒนาของคุณอะไรบ้างลงมือเลยค่ะ